สวัสดีครับเพื่อนๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแฟนโซนคอมเมนต์นะฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยแอดมินจะนำเสนอเกี่ยวกับคอมเมนต์ความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลเกาหลีใต้ หลังจากพ่ายทีมชาติไทย สามต่อศูนย์ เซต ในการแข่งขันวอลเลย์บอล VNL สองพันยี่สิบสอง ที่บัลแกเรียนะครับ ก็ต้องบอกว่านัดนี้เนี่ยทีมชาติไทยเนี่ยเป็นทีมที่บล็อกเก่งมากนะฮะต้องบอกว่าบล็อกได้แต้มเยอะมากๆส่วน top score วันนี้ก็เป็นชัชชุออนนะครับสิบสี่แต้มแล้วก็อัชราพรสิบสามแต้มแล้วก็น้องพิมพิชยาสิบเอ็ดแต้มนะครับตอนนี้เนี่ยทีมชาติไทยก็รั้งอยู่อันดับแปดเหมือนเดิมนะครับมีสิบห้าแต้มนะครับก็ต้องบอกว่ารอลุ้นนะครับวันพรุ่งนี้กับโดมินิกันในในเวลา สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า ให้ไทยชนะก็จะมีโอกาสเข้ารอบแปดทีมเป็นที่แน่นอนครับผมโดยมุมมองแรกของแฟนวอลเลย์บอลเกาหลีใต้นะครับบอกว่าแมตช์นี้เราเป็นคู่ซ้อมให้กับทีมไทยไปเสียแล้ว มุมมองต่อมานะครับไม่คาดหวังย่อมไม่ผิดหวัง เราต้องรู้ศักยภาพของเราในตอนนี้ ว่ายังดีไม่พอที่จะชนะใครได้เลย คอมเมนต์ต่อมานะครับไทยบล็อกได้เก่งมากในแมตช์นี้ยอมพวกเขาจริงๆ ต่อมานะครับชัชชุออนของไทยเก่งจริงๆเธอเป็นนางเอกในแมตช์นี้ ต่อมานะครับปีนี้เป็นปีที่ไม่น่าจดจำของเราเสียเลย มุมมองต่อมานะครับไทยพัฒนาขึ้นมาได้น่ากลัวมากๆในตอนนี้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ วันนี้ผิดพลาดกันเยอะมากเราเริ่มเกมได้ไม่ดีเอาเสียเลย ต่อมานะครับ ทีมเราขาดคิมเหมือนขาดใจจริงๆ ต่อมานะครับให้เครดิตทีมไทยพวกเขามุ่งมั่นและทำงานหนักมากในปีนี้ มุมมองต่อมานะครับฉันขอยอมรับชะตากรรมของทีมเราในปีนี้ความคิดเห็นต่อมานะครับแพ้ไทยแบบไม่สูสีเลยเป็นไปได้ไงเนี่ย ต่อมานะครับมันเกิดอะไรขึ้นกับทีมวอลเลย์บอลหญิงของเราทุกคนตอบฉันที ต่อมานะฮะวันนี้ไทยเล่นได้ดีทั้งรุกและรับชั่วโมงนี้ต้องยอมพวกเขาจริงๆคอมเมนต์ต่อมานะครับตัวเซตของไทยเล่นดีมากๆคอมเมนต์ต่อมานะฮะ ยินดีกับทีมชาติไทยด้วยพวกคุณแข็งแกร่งจริงๆในปีนี้ มุมมองต่อมานะครับผู้เล่นชุดใหม่ของไทยดูดีกว่าชุดใหม่ของเราอยู่มากๆจริงๆคอมเมนต์ต่อมานะครับไม่รู้จะพูดอะไรคงได้แต่ให้กำลังใจในเกมที่เหลือ คอมเมนต์ต่อมานะฮะไม่คิดว่าจะแพ้ไทยห่างขนาดนี้มุมมองต่อมานะครับผมเข้าสู่ยุคมืดของทีมเราจริงๆหรอเนี่ย มุมมองต่อมานะครับยอมรับความพ่ายแพ้ในวันนี้ คอมเมนต์ต่อมานะครับฉันขอเลิกดูวอลเลย์บอลไปก่อนนะทุกคน และคอมเมนต์สุดท้ายนะครับยินดีกับทีมไทยพวกคุณคือของจริง และนี่นะครับก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลเกาหลีใต้หลังเกมที่แพ้ไทยนะฮะ ซึ่งวันที่สามสิบนี้ครับหรือว่าวันพฤหัสเนี่ยเวลา สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า นะครับก็ทีมชาติไทยจะลงพบกับโดมินิกันก็ต้องเป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับผม